อุ้ย เฮ้ยรวยเร็วรวยเร็ว อุ้ย
Oh my god.
ไป
What? Oh my god.
แม่ค้า ขายยังไงนี่
ตามป้ายเลยจ้า
ตามป้ายสิ
แอน
เอาหน่อยละ10 บาท10 บาท เออ10 บาท อู้มันถือ แม่ค้าแม่ค้า ขายยังไงนี่
ตามป้ายเลยจ้า
ตามป้าย ตามป้าย อีเปา
บ่แม่น500 500มามามา เร็วเร็วจะมาอีก
โอ้
เร็วเร็วเร็วไป
ยังวะ
500
โอ้ยบ่ได้ถือซ้ำ แม่ค้าแม่ค้า ขายยังไงนี่
ตามป้ายเลยจ้า
ตามป้ายสิ
แม่น
30 บาท30 บาท เอา เฮ้ย ใครถือใครถือ ใครถือใครถือ
เฮ้ย โอ้เป็นแนวนี้โอ้ย กินได้บ่น้อนี่
Oh my god.
เอ้า
โอ้ แม่ค้าแม่ค้า ขายยังไงนี่
ตามป้ายเลยจ้า
ตามป้าย เอา
Oh my god.
เออใครถือใครถือ แม่ค้าแม่ค้า ไก่ขายยังไงนี่
ไม้ละ20
20 บาทติ เอาไปหนึ่ง20 บาท
Oh my god.
เอา ได้ที่
What? What? What?
Oh my God. Did you?
นี่ยังสิห้ากิโลเนี่ย โอ้ย โอ้ย 200 200 อ่ะ นี่ครับ แม่ค้า อันนี้ขายจังไดนี่
ตามป้ายเลยจ้า
ตามป้าย 200 200 เออ อันนี้ติ
นี่ละ
200
เออ
โอ้ เลื่อยมือ
เฮ็ดหยังดูนี่ เล่นของหลานติ
เอามาพอดี